ไปให้การในชั้นสอบคนเดียวเนี่ย บางทีคุณไม่รู้หรอกคำที่ตำรวจสอบในการตั้งคำถามเนี่ย บางทีเนี่ยข้อความเล็กๆน้อยๆถ้าคุณมีการให้การผิด แล้วคุณดูไม่เป็นในข้อความในลักษณะเนี่ย มันมีผลที่จะผูกตัวคุณหรืออาจจะต้องถูกจับในชั้นที่คุณให้การเลยก็ได้นะฮะในการให้การ เพราะมันเป็นการรับข้อเท็จจริงบางอย่างแล้วก็เป็นการปฏิเสธข้อเท็จจริงบางอย่างฮะ ฉะนั้นเนี่ยขั้นเนี้ยผมถือว่าเป็นไฮไลท์เลยเวลาที่คุณเข้าไปให้การชั้นสอบสวนเนี่ย ถ้าให้ดีที่สุดคุณควรจะมีทนายที่เข้าไปดูแลให้คุณในส่วนนี้นะฮะบางคนเนี่ยคิดว่าเอ้ยตรงนี้ไปให้การไม่จำเป็นผมบอกเลยนะว่าคำให้การในชั้นสอบสวนเนี่ย มันจะผูกตัวคุณไปในถึงชั้นศาลเลยฮะหรือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณให้